ครับครูกล้าก็จะพานักเรียนนะครับ ไปฟัง
ครับก็สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับ แบบฝึกหัดนะครับ ก็จะเป็นการแนะนำวิธีทำแบบฝึกหัดเรื่องบทร้อยกรอง นะครับ ว่านักเรียนจะต้องทำยังไงบ้างนะครับผม เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เข้ามาดูทีละหน้าแล้วก็เปิดหนังสือดูกันไป พร้อมๆกับที่ครูได้อธิบายเลยนะครับ นักเรียน เรานะครับก็จะมาเริ่มกันที่หน้า 62 นะครับ นักเรียนคนใดที่ยังไม่เปิดหนังสือนะครับ รบกวนรีบเปิดเลยนะครับลูกเดี๋ยวรีบเปิดเดี๋ยวทำไปพร้อมกัน ในหน้า 62 นี้นะครับ โจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนนำคำประพันธ์จากประถมกอกาที่กำหนดให้นี้นะครับ แต่ละวรรคไปเขียนใต้ภาพ มีความหมายสัมพันธ์กัน แล้วนำคำประพันธ์ทั้งหมดมาเขียนใหม่ โยงคำสัมผัสระหว่างวรรค พร้อมสังเกตลักษณะคำประพันธ์ นะครับ ยังไงนะครับ เช่น เราเอาคำข้างบนนะครับ ลงมาเขียน เช่นนะครับ รูปภาพที่1ระฆังดังงางงางนะครับ เราก็เอาลงมาเขียน นะครับ ทุกรูปภาพเหมือนกันนะครับลูกเราก็เอาข้างบนลงมาเขียนให้ตรงกับรูปภาพ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาเขียนในช่องสี่เหลี่ยมสีฟ้าข้างล่างนะครับ พร้อมกับโยงสัมผัสระหว่างบทนะครับ ว่าคำไหนสัมผัสกับอันไหน นะครับ ทีนี้เรามาดูหน้าที่ 64 กันบ้างนะครับ ข้อที่ 1 ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้ไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เขาจะมีคำมาให้ทั้งหมด 4 คำ นะครับ เราก็เอาไปเติมลงในช่องว่างที่เขาเว้นไว้ให้เรานะครับลูก ข้อที่ 2 ให้นักเรียนนำคำประพันธ์ที่กำหนดให้ไปเขียนเรียงลำดับให้ถูกต้อง ตามลักษณะของกาพย์ยานี 11 แล้วโยงสัมผัสระหว่างบท เดี๋ยวครูนะครับจะยกตัวอย่างข้อ 2.1 ให้ดู นะครับ คนดียังไม่สิ้นนะครับ จากแผ่นดินถิ่นสยาม พระเจ้าตากเรืองนาม ทำสงครามกู้ชาติไทยนะครับ นี่ครูก็ได้เรียงไว้แล้วนะครับ ทีนี้ คำสั่งที่ 2 คือ โยงสัมผัสระหว่างวรรคนะครับ เป็นยังไง เช่นนะครับคำสุดท้ายของวรรคที่ 1 ไปสัมผัสกับ คำที่ 3 ของวรรคที่ 2เราก็ขีดด้วยปากกาแดงนะครับ แล้วก็ จากแผ่นดินถิ่นสยามนะครับคำว่าสยาม ก็จะไปสัมผัสกับคำว่านามนะครับ ต่อมานะครับหน้าที่ 65 นะครับ ข้อที่ 3 นะครับ ให้นักเรียนเขียนบทร้อยกรอง ต่อให้ได้สัมผัสตามฉันทลักษณ์กาพย์ยานี 11 และใจความต่อเนื่องกัน คือเขาจะเว้นไว้ให้เรา2ที่นะครับ ข้อที่ 1 ชาวไทยพึงตระหนักต้องรู้รักสามัคคี แล้วเขาก็จะเว้นไว้ให้เรา2เส้นเห็นไหมครับลูก ตัวอย่างข้อที่1นะครับ ร่วมกันทำความดี ใช้ชีวีอย่างพอเพียงครูยกตัวอย่างให้นะครับ เมื่อเราดูแล้วนะครับมันมีความสัมผัสคล้องจองตามลักษณะของกาพย์ยานี11แสดงว่าเราทำถูกต้อง นะครับ ข้อที่4ให้นักเรียนแต่งกาพย์ยานี11จำนวน2บท ในหัวข้อธรรมชาติคืออะไรนะครับ ข้อที่5ให้นักเรียนสรุปความรู้เรื่องกาพย์ยานี11โดยเติมคำตอบให้สมบูรณ์ นะครับซึ่งสรุปในข้อนี้นะครับมันจะอยู่ในคลิปวิดีโอที่แล้วหากนักเรียนตั้งใจดูนักเรียนก็จะจำได้นะครับ เราก็เอามาเขียนนะครับเช่นอันแรกวรรคหน้ามี5คำวรรคหลังมี6คำเราก็เขียนเท่านี้ นะครับ ทีนี้เรามาดูหน้าสุดท้ายของบทร้อยกรองกันนะครับหน้าที่66ให้นักเรียนเลือกส่วนของคำประพันธ์ที่กำหนดไปเติมในช่องว่างให้ได้ความต่อเนื่อง และสัมผัสถูกต้องตามลักษณะของกาพย์ยานี11นะครับมีทั้งหมด10ข้อ เดี๋ยวครูเก็บคะแนนตรงนี้เลยนะครับลูก10คะแนน เป็นคะแนนสอบกลางภาคเลยนะครับในบทร้อยกรองนี้ ทำยังไงนะครับเช่น ฉันรักภาษาไทย เราก็ไปดูว่า มี ข้อไหนนะครับ หรือว่า บทไหนที่มันสามารถคล้องจองกับบทเมื่อกี้ได้ฉันรักภาษาไทย คำสุดท้ายลงท้ายคำว่าไทย ต่อไปต้องเป็นสระอะไรครับ สระไอเราก็ไปไล่ดู มีไหม มีนะครับ ดอกไม้กับไทยคล้องจองไหมไม่คล้องจอง ฉันภูมิใจเฮ้ยได้เปล่า ฉันภูมิใจได้อ่านเขียน ต่อไปคำสุดท้ายคือคำว่าเขียน วรรคที่3คำสุดท้ายต้องเป็นตัวสระ เอียและแม่ตาแม่กลเหมือนกันนะครับมันถึงจะถูกต้อง นะครับลูก เพราะฉะนั้นนะครับเป็นการเก็บคะแนน10คะแนนแบบ ง่ายๆให้นักเรียนตั้งใจเขียนนะครับ เขียนให้ครูได้อ่านออก นะครับเพราะแบบฝึกหัดที่นักเรียนจัดทำนี้ มีค่าตั้ง10คะแนนนะครับ10คะแนนนี้อาจจะทำให้นักเรียนได้ถึงเกรด4เลยก็เป็นได้ ให้นักเรียนตั้งใจและดูแลตัวเองในช่วงโควิดนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ
แล้วไม่ใช่สภานักเรียน ไปผ่านต่างประเทศ เล็กๆ